สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่หนุ่ยนะคะ ผู้ดำเนินรายการ ที่ฉายาพี่หนุ่ย500ของเรานะคะ ก็สุดยอดมากๆเลยในทุกครั้งนะคะ ที่พี่หนุ่ยได้มารับหน้าที่ในการเป็น MC นะคะ หรือว่า ในการทำงานวิธีการทำงานของพี่หนุ่ยนี่คือสุจะนั่งยิ้มตลอดนะคะ ในการที่จะส่งมาในไลน์กลุ่มของเรานะคะ ในทีม UBT ทีมนะคะ นี่คือความสวยงาม อันดับแรกแล้วนะคะ ก็ชื่นชมพี่หนุ่ยนะคะ แล้วก็ทุกท่านที่เห็นพี่หนุ่ยทำงานนะคะ ก็เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ที่จะเอาเทคนิคของพี่หนุ่ยเนี่ยไปทำงานกันนะคะ ก็เป็น ต้นแบบที่ดีมากๆเลยนะคะ ขอชื่นชมพี่หนุ่ยนะคะ เป็นอันดับแรกเลยนะคะ ก็วันนี้สวัสดียามเช้าพี่น้องชาว Oxcash UBT Team ทุกท่านนะคะ แล้วก็ ยินดีต้อนรับนะคะ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งซื้อระบบนะคะ แล้วก็เข้ามาเรียนรู้ในวันแรกนะคะ หรือว่า สมาชิกที่ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อระบบนะคะ ที่จะมาเข้าฟังเรียนรู้ในวันนี้ก่อนก็ ตั้งแต่หัวข้อข่าวนะคะ แล้วก็วายจอยนะคะ ก็คิดว่า ได้ในความคิดได้สาระความรู้เยอะแยะเลยนะคะ ในสิ่งที่ทุกท่าน ยังไม่เข้ามาดูในธุรกิจของเราดังนั้นสุคิดว่าวันนี้เป็นข้อมูลความรู้ที่ ท่านเข้ามานะคะ เป็นสิ่งที่ สุดยอดที่สุดและเป็นความโชคดีที่สุดนะคะ ต้องขอขอบคุณ ผู้ที่แนะนำท่านมานะคะว่าได้ชักชวนมาในทำธุรกิจที่ดีที่สุดในขณะนี้นะคะ เห็นไหมคะในช่วง ข่าวนะคะ ICO นะคะ เหมือนที่ท่านครูบีมได้ แบ่งปันไปนะคะ น้อยคนใช่ไหมคะคนที่รู้แล้วก็ใช่ แต่คนที่ยังไม่รู้ทีเนี่ยก็เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นข่าวสารในห้องฮอตนิวของเรานะคะ เป็นอัปเดตในเรื่องของข่าวสารที่ทันโลก ซึ่ง เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ เป็นการเรียนรู้ประสบการณ์ของ ข่าวทั่วโลกของเราที่จะได้ทันคนทันสมัยนั่นเองนะคะ เป็นสิ่งที่ล้ำเหมาะสมที่สุดกับการที่เราได้มาทำธุรกิจแพลตฟอร์ม Oxcash นะคะ ที่ล้ำสมัยที่สุดนะคะ ก็เมื่อกี้นะคะ ก็ได้ฟังข่าวก็ถือว่าคุณครูบีมนะคะ ก็เป็นมืออาชีพในการอ่านข่าวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เมื่อวานนะคะสุก็เข้าได้ไปดูใน TikTok ของคุณครูบีมนะคะ ซึ่งท่านใส่ชุดสวยมากนะคะ ในการ จัดงานเลี้ยงนะคะ เลี้ยงส่ง การเกษียณนะคะ ก็ สวยมากๆ และก็ยินดีที่จะ ดีใจนะคะ ที่ท่านครูบีมเมื่อหมดวาระของการเป็นแม่พิมพ์ของชาตินะคะ ก็จะได้มาลุยงานเต็มที่นะคะ เมื่อกี้ท่านก็บอกว่า4 ทุ่มเลยนะคะ ที่เขาฟอร์มทีมของเรื่องงานนะคะ ก็ ต่อไปนี้นะคะทีมประทายทีมก็ เรามาดูกันนะคะว่าเขาจะ แตกลูกแตกหลานนะคะ เยอะแยะมากมายเป็นทีมที่แข็งแรงเป็นทีมที่ตัวอย่าง อีกทีมหนึ่งนะคะ ส่วนไวจอยเมื่อกี้นะคะพี่สุก็ขอขอบคุณน้องใหม่นะคะทุกครั้งที่น้องได้มาไวจอยเนี่ย พี่สุฟังนะคะพี่สุฟังมาหลายรอบซึ่งน้องก็พัฒนาขึ้นดีมากๆจริงๆเหมือนที่น้อง วิเคราะห์ตัวเองได้เลยว่าสิ่งที่น้องทำมาการเปลี่ยนแปลงของน้องก็คือการไปคุยกับลูกค้าหรือว่าความรู้สึกของตัวเราเองนะคะที่เราทำแล้วมันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะก็ แสดงความยินดีไปกับ upline นะคะผู้แนะนำก็คือโค้ชโจนะคะแล้วก็พี่ธัญญานะคะสายงานซึ่งได้บุคลากรที่ดีนะคะได้บุคลากรที่เก่งดังนั้น ก็ขอให้ ทีมงานนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะมีเหรียญ OC เยอะๆนะคะก็แสดงความยินดีด้วย ทีนี้นะคะตอนนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้นำทุกท่านเลยนะคะก็สุปณยาช่างทองนะคะตอนนี้ก็อาศัยอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตอดีตก็คือเคยทำงานโรงแรมเลอเมเดียนภูเก็ตนะคะแล้วก็ทำเกี่ยวกับทัวร์รัสเซียซึ่งณตอนนั้นคือเป็นธุรกิจที่ดีมากๆนะคะแต่ตอนนี้เห็นไหมคะ ภัยต่างๆที่เกิดขึ้นที่ถูต้องหยุดในตรงนั้นก็คือเลอเมริเดียนก็เกิดจากการเกิดสึนามินะคะเห็นไหมคะ ซึ่งตรงนี้เป็นทำให้เรา ยังไม่อยากจะออกนะคะแต่เราจำเป็นต้องออกเพราะว่า เราไม่รู้ว่าณตอนนั้นเหตุการณ์ตรงนี้มันจะจบตอนไหนนะคะก็คือ ก็โรงแรมก็ได้ ถ้าใครตัดสินใจที่จะออกก็ให้เงินก้อนหนึ่งนะคะตุก็เลยคิดว่าเราไม่รู้อนาคตว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกก็ตัดสินใจลาออกเพื่อเอาเงินก้อนนั้น มาทำงานนะคะหลังจากนั้นก็ได้ไปทำตัวรัสเซียนะคะแต่ตอนนี้เห็นไหมคะ ไม่ได้แล้วค่ะเพราะเหตุการณ์ถึงในเรื่องของน้ำท่วมนะคะตอนนี้แม้กระทั่งเชียงรายเห็นไหมคะและภูเก็ตนี่หนักมากๆนะคะตอนนี้ก็หนักตอนนี้ก็สุก็นั่งอยู่ที่ ติดถนนนะคะที่ดูบรรยากาศในยามเช้าปกติรถจะวิ่งจราจรเนี่ยวิวว้าววิวว้าวเสียงดังมากนะคะแต่วันนี้สุสามารถที่จะมานั่งอยู่จุดนี้ได้เพราะอะไรคะเพราะว่าฝนตกหนัก แล้วก็เป็นวันหยุดนะคะก็จะทำให้สุได้มานั่งในมุมนี้ได้นะคะ ทีนี้การทำ Oxcash ในทุกวันเนี่ยคือสิ่งที่สุต้องการก็คือเงินใช่ไหมคะแล้วก็ลูกๆนะคะเราเห็น ภัยต่างๆตอนนี้เรายิ่งคิดถึงลูกนะคะเราต้องการที่จะทำให้ลูกของเรา มีความพร้อมให้มากที่สุดดังนั้นตู่ก็เลยต้อง ยิ่งคิดว่าจะทำยังไงให้มันประสบ ความสำเร็จมากที่สุดนะคะตรงนี้ก็คือสิ่งที่ตู่ได้ตัดสินใจทำ Oxcash นะคะ ก็ก่อนอื่นก็ขอ ขอบคุณนะคะผู้นำห้อง UP Team นะคะก็คือบอร์ดบริหารของเราก็คือโค้ชพี่เอฟนะคะคุณพลอยพรหมโชติคีรีวันแล้วก็ Super Active Leader ของเรานะคะก็คือคุณกฤษณพัฒน์คำปานนะคะแล้วก็คุณเอกพลศิริรัตวุฒิแล้วก็คุณทิพย์ติตาโชติคีรีวันพร้อมทั้งบอร์ดผู้บริหารอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือพี่ ณัฐวัฒน์อักษรานุเคราะห์นะคะก็ขอแสดงความยินดีและก็ดีใจที่สุดเลยนะคะที่เรามองเห็นภาพความสวยงามในวันนั้นในวันที่ 25 นะคะ มันทำให้มีความรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจและความสวยงามของทีมเรามากขึ้นนะคะหลังจากวันที่ 25 เห็นไหมคะมันก็จะเกิดแรงผลักดันและก็แรงบันดาลใจที่ทำให้ทุกทีมมีกำลังใจในการทำงานและก็เชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นในธุรกิจ Oxcash มากขึ้นเห็นไหมวันนี้นะคะในสิ่งที่เราได้เกิดผลลัพธ์นะคะ ก็คือ การปรับสล็อต การซื้อระบบ นะคะเพราะว่าเมื่อทุกท่านที่ได้เข้าไปคนใหม่ที่เข้าไปได้เข้าไปฟังมิสเตอร์แอบบี้นะคะ ยิ่งสร้างความเชื่อมั่นใน Ox Wallet ที่ท่านเปิดใหม่นะคะ วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับผู้ที่ซื้อระบบนะคะคุณกีรติยาชัยสุวรรณนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็อีกรหัสหนึ่งนะคะก็ขอ แสดงความยินดีนะคะกับคุณธนเทพจิตจงไพศาลนะคะซึ่งตรงนี้เมื่อเช้าตู่ก็ได้ยินอาจารย์กฤษณัฐ ได้แสดงความยินดีไปครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นชั้นหลานของอาจารย์กฤษณัฐนะคะซึ่งลูกที่ท่านคลอดเมื่อวันที่ 25 ก็คือคุณพี่วิลาวัน เดชศักดาขจรนะคะซึ่งท่านเป็นคนที่ เก่งมากๆเลยนะคะ คือตัดสินใจซื้อระบบด้วยความเชื่อนะคะเชื่อจากอาจารย์กฤษณัฐนะคะที่ไปแนะนำนะคะแล้วก็เชื่อในแพลตฟอร์มเชื่อในระบบนะคะภายในไม่ถึงเดือนนะคะท่านก็สามารถที่จะ ซื้อระบบมาถึง6สล็อตนะคะเพราะเห็นไหมคะ โปรไฟล์ของเจ๊หมวยวิลาวันเนี่ยเราจะมองเห็นทุกห้องเลยนะคะดังนั้นเมื่อเราเห็นแบบนี้นะคะเราก็ได้ คุยกับผู้ที่แนะนำท่านมานะคะก็คืออาจารย์กฤษณัฐว่าอันนี้ใช่แล้วนะคะซึ่งเรามองเห็นว่าใครที่ติดระบบนะคะแล้วก็ใครที่เรียนรู้บ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าลูกคนนี้ที่เราคลอดมาเป็นลูกที่ดีนะเป็นลูกที่น่ารักนะอะไรแบบนี้นะคะซึ่งไม่ว่าพ่อแม่คนไหนนะคะเราก็ต้องดูคนที่ลูกเป็นคนที่ดีนะคะไม่ใช่ว่าไม่ดีทุกคนนะไม่ใช่ว่านั่นนะตู่ก็คิดว่า ทำไมถึงที่ผ่านมาทำไมแม่ถึงชอบใช้เรานะคะเอ้ยแม่บอกวันนี้เดี๋ยวเหยียบให้แม่นะ เราก็ถามว่าแม่ทำไมต้องใช้แต่หนูอ่ะก็บอกว่าเฮ้ยคนอื่นมันพูดยากอะไรอย่างนี้นะคะพอสุมาเปรียบเทียบกับ Oxcash เนี่ยมันใช่นะคะว่าลูกคนที่เราพูดแล้วไม่เหนื่อยไม่หนักใจเนี่ยเราก็ต้องการที่จะเอาคนที่มันง่ายก่อนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละตู่มีความคิดว่า ลูกทุกคนก็รักคลอดมาแล้วเราก็ต้องดูแลนะคะมันจึงจะทำให้ชีวิตของเขา มีความสุขมีความสำเร็จเร็วขึ้นนะคะดังนั้นอาจารย์กฤษณะเห็นไหมคะเขาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ ทีมงานนะคะแม้กระทั่งเจ๊หมวยแล้วก็ คุณธนเทพนะคะตอนนี้คือท่านก็ยังไม่สะดวกที่จะเข้าฟังแต่เขาได้รับข่าวสารไปจากเจ๊หมวยนะคะซึ่งเขาเป็นการเชื่อด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีปัญหาสุคิดว่าอีกภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ เจ๊หมวยก็จะขึ้นสล็อตที่7แน่นอนนะคะเพราะเรากำลังทำคุณสมบัติเพื่อให้ท่านได้เข้าเข็มนะคะเป็นผู้นำที่ดีนะในปลายเดือนตุลาคมนี้แล้วก็จะให้ท่านได้เข้าไป กอบโกยวิชาความรู้เพื่อที่จะส่งต่อให้กับชั้นลูกของเขาในลำดับต่อไปนะคะนี่คือความสวยงามนะคะที่ถูกมองเห็นถึง ความขยันนะคะและก็ความใส่ใจของพี่หมวยนะคะก็ทุกทีมนะคะไม่ใช่ว่าเฉพาะทีมของสุขนะคะทุกทีมนะคะก็มองเห็นภาพและมีความสุขนะคะ ดังนั้นสุขก็ต้องขอขอบคุณห้องเรียนรู้นะคะระบบทุกห้องเลย ที่ผ่านมาสุมีความรู้สึกว่าเมื่อก่อนเราก็อะไรพูดซ้ำๆเนาะทำไม หงุดหงิดซึ่งบางครั้ง พอเราเรียนรู้เข้าเยอะๆเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความรู้สึกเข้มแข็งนะคะยอมรับในสิ่งทุกอย่างได้เราจึงจะสำเร็จเราก็กลับมาคิดว่า มันใช่เนาะมันใช่จริงๆดังนั้น ทุกอย่างนะคะปัญหาพิสูจน์ความเข้มแข็งให้กับเราเพื่อที่จะ เป็นผู้นำในทีมได้นี่คือสำคัญที่สุดนะคะท่านใดที่ยังคิดอยู่แบบนี้นะคะก็เปลี่ยนนิดนึงนะคะเราค่อยๆเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวสักวันหนึ่งเมื่อเราขึ้นมาเป็นผู้นำนะคะเราจะมีความรู้สึกนั้นเช่นกันนะคะอันนี้ก็ แล้วก็มีความสุขในการทำงานนะคะก็คือทีมงานเมื่อวานสุขก็เที่ยงคืนนะคะแล้วก็ ห้องพลังทิพย์ของเราเมื่อวานเริ่มตั้งแต่5 โมงนะคะเราไปจบอยู่ที่ทุ่มกว่านะคะ ก็มีหลายๆอย่างที่เราได้พูดคุยนะคะแล้วก็ พูดกันเป็นแบบ พี่น้องนะคะซึ่งนำโดย ท่านผู้นำคุณกฤษณพัฒน์ธรรมปานนะคะที่ให้ความรู้แล้วก็ท่านพรวิสิทธิ์นะคะแล้วก็ทีมงานหลายคนที่ยังยืนหยัดอยู่ตรงนั้นจนถึงทุ่มกว่า แล้วหลังจากนั้นตัวเองก็ ได้มาต่อที่ในห้องกลุ่มของสุนะคะจนถึงเที่ยงคืนนะคะซึ่งไอสิ่งที่สุได้รับในความสวยงามนะคะก็คือมันมีรอยยิ้มนะคะรอยยิ้มในการที่เราได้ติดตามผล หรือว่าเราได้ รู้ข้อมูลของลูกทีมคนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงโอ้มันช่างมีความสุขนะคะเราสามารถที่จะ เอาปัญหาของลูกทีมทั้งหมดเนี่ยค่ะ มานั่งทำเป็นการบ้านนะคะแล้วเราก็ต้องส่งปรึกษาให้กับทีมว่ากับผู้นำว่าในเคสนี้ เราจะต้องแก้ปัญหาให้เขายังไงนะคะซึ่งตรงนี้มันก็ไปตรงกับห้องเรียนรู้อีกนั่นแหละค่ะคือการวางแผนและการปรึกษาหารือผู้นำนะคะจึงจะทำให้เราไปสู่ ความสำเร็จได้นะคะแล้วก็ สิ่งที่ ประทับใจนะคะในส่วนที่ทำไมถึงต้องยืนหยัดอยู่กับ Oxcash ทุกวันนี้ได้ก็คือ การเข้าฟังก์ชันนะคะการเข้าฟังก์ชันในเรื่องที่ผ่านมาก็คือที่สุราษฎร์ธานีที่สุเคยพูดที่ประทับใจนะคะแล้วก็วันที่ 25 ที่ผ่านมานี่แหละค่ะแรงบันดาลใจของเรานะคะทุกบรรยากาศสุจะเก็บตรงนั้นเอาไว้ตลอดมานะคะเพื่อที่จะไว้เป็นแรงบันดาลใจในการทำงานของเรานะคะแล้วก็ ในวันที่ในปลายเดือนนี้นะคะก็ ผู้นำนะคะไม่จำเป็น ผู้นำที่อยู่สล็อต 7-8 ที่ โค้ชเอสของเราที่จะจัดการอบรมนะคะผู้นำที่ให้มีคุณภาพ ที่ดีขึ้นนะคะเพื่อให้บริหารทีมให้เร็วที่สุดนะคะเรียนรู้ในเรื่อง back office อะไรต่างๆนะคะเทคนิคในการทำงานทำยังไงให้มัน เกิด รายได้ให้เร็วที่สุดส่งต่อให้เร็วที่สุดแล้วก็เป็นทีมที่ดีที่สุดของ UP ทีมนะคะตรงนี้แล้วก็ ใครที่ต้องการที่จะไปอยู่จุดนั้นนะคะที่อยู่สล็อต4สล็อต5เราก็ทำคุณสมบัตินะคะคือวางแผนเป้าหมายตรงนี้เอาไว้นะคะถ้าคุณต้องการที่จะไปยืนอยู่จุดนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เตรียมตัวนะคะเพื่อที่จะไปยืนอยู่จุดนั้นให้ได้นะคะก็วันนี้นะคะแล้วก็ขอ แสดงความยินดีไปแล้วนะคะก็ขอแสดงความเสียใจนะคะก็ลูกของ ลูกชายของคุณจรัสพันชูนะคะที่ จังหวัดสงขลานะคะซึ่งได้เสียชีวิตดังนั้นท่านก็ เพิ่งจะได้เข้าฟังเมื่อกี้นะคะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยและทีมงานของท่านนะคะก็คือคุณอภิสิทธิ์นะคะแล้วก็ทีมงานทางใต้ที่กำลังจะ ของออกแคสก็คือต้อง ขอแสดงความยินดีไปกับ คุณอภิสิทธิ์นะคะที่ได้Gen Y Gen Z นะคะหลายๆท่านนะคะเด็กวัยรุ่นเมื่อคืนที่เราได้คุยกันนะคะโอ้ไอทีเก่งมากนะคะน้องแค่19 ปีเองนะคะตอนนี้ก็สามารถที่จะช่วยทีมทางใต้ให้ประสบความสำเร็จ เร็วขึ้นอย่างแน่นอนนะคะซึ่งภรรยาของท่านอภิสิทธิ์เขาก็เป็นพยาบาลนะคะอยู่ที่จะนะสงขลาเขากำลังที่จะเข้าเรียนรู้คือคุณโซฟิยะนะคะโปรไฟล์ของคุณโซฟิยะซึ่ง ตั้งแต่เวอร์ชัน1นะคะท่านก็เข้ามาอยู่ในธุรกิจออเคสแต่ไม่ได้เข้าฟังเลยนะคะผลลัพธ์ทำไมถึงท่านได้เข้านะคะก็คือการใส่ใจดูแลทีมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะที่ทำให้คุณอภิสิทธิ์ ได้ตื่นตัวขึ้นนะคะและท่านก็ได้แนะนำ ทีมงานเข้ามาและทำให้เขาเกิดรายได้ซึ่งนี่แหละค่ะที่เขาบอกว่ามันต้องเปลี่ยนอยู่ที่ตัวเราก่อนนะคะที่จะทำให้ คนอื่นเห็นว่ามันใช่หรือไม่ใช่มันดีหรือไม่ดีมันต้องเปลี่ยนอยู่ที่ตัวเราก่อนดังนั้นก็ เมื่อคุณอภิสิทธิ์เชื่อฟังการวางแผนให้กับทีมให้กับเขานะคะเขาไปทำตามนะคะในสิ่งที่เขาคิดว่ารู้แต่จริงๆแล้วก็ยังรู้ไม่หมดนะคะดังนั้นตอนนี้ ก็ดีใจนะคะตัวเองก็นั่งยิ้มนะคะจนถามว่ามันก็เที่ยงคืนก็โอเคในสิ่งที่เขาบอกต่อกับเราอะเรามีความรู้สึกว่าเราอยากรับสิ่งนั้นที่เขาคุยกับเรานะคะ ก็ทำให้เป็นความสุขความสวยงามอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ทีมบอกว่าตอนนี้นะคะพี่สุผมเจอใครผมก็เปิดปากหมดเลยเห็นไหมคะนี่คือ เป็นสิ่งที่เราทำให้เขาเห็นนะคะแล้วก็เรา ดูแลเขาอย่างดีนะคะเราไม่ทิ้งเขานี่คือถึงแม้ว่าจะ1 ปี 2 ปีมันก็ทำให้ทุกคนยังไม่ช้าในการที่จะทำธุรกิจออฟแคสให้สำเร็จนะคะดังนั้นสุคิดว่าในอาทิตย์นี้นะคะเป้าหมายของสุก็ยัง active อยู่เหมือนเดิมนะคะก็ขอบคุณอาจารย์กฤษณะมากๆเลยนะคะตอนนี้ท่านก็ตื่นเต้นนะคะก็จากที่เราไม่ค่อยได้คุยนะคะเดี๋ยวนี้เราก็คุยวันละหลายๆรอบซึ่ง อาจารย์จริงๆท่านมีแผนที่จะไปฮ่องกงบอกว่าเฮ้ยไม่ได้อาจารย์ตอนนี้เรากำลัง active อยู่นะอาจารย์ก็ cancel เห็นไหมคะซึ่งเขามองเห็นถึงธุรกิจของเขาที่กำลังทำนะคะซึ่งตรงนี้ก็ขอชื่นชมทุกๆทีมทุกๆคนใต้สายงานนะคะ ทุกๆกำลังใจที่ให้พลังทีมห้องเรียนรู้ดังนั้น ออเคสจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องเรียนรู้นะคะก็วันนี้คนใหม่ที่เข้าฟัง ไวจอยนะคะของน้องใหม่ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่านำไป คิดไปทำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะดังนั้นวันนี้สุก็ขอฝาก สิ่งที่เราต้องเลิกทำนะคะก็คือเลิกบ่นถึง ญหานะคะ เหมือนที่น้องใหม่พูดเมื่อกี้นะคะ และให้เรียนรู้การแก้ปัญหาให้มากขึ้น เพราะทักษะการแก้ปัญหาจะนำไปสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตนะคะ พูดให้น้อยลงนะคะทำให้มากขึ้น เพราะคนส่วนมากเนี่ยเหนื่อยเพราะมัวแต่พูดใช่ไหมคะ ไม่ได้เหนื่อยเพราะลงมือทำ อะไรสักอย่างและ ผลลัพธ์ที่ดีจะเกิดขึ้นเองนะคะ อย่าเป๊ะจนเกินไปนะคะ เราต้องรีเล็กเราไม่ตึง เราไม่หย่อนเราก็สม่ำเสมอนะคะ ในการทำงานของก็จะเกิดขึ้นจากความ ของดีนะคะ จะเกิดขึ้นจากการที่ไม่พร้อม ดังนั้นไม่ต้องรอให้พร้อมและจะลงมือทำนะคะ ให้ทำทั้งที่ยังไม่พร้อมและค่อยพัฒนามากมากไปนะคะ ก็คือสมมุติว่า สมาชิกที่เข้ามาใหม่ในตอนนี้นะคะ ไม่ต้องรอว่าเดี๋ยวศึกษาก่อนอะไรก่อนนะคะ ถ้าเมื่อท่านเข้ามาในนี้ในห้องนี้มีโค้ชครูมีห้องเรียน มีผู้นำที่มาแบ่งปันในเรื่องสิ่งที่ดีๆ แล้วก็มองให้ไกลไปถึงอนาคตนะคะ ท่านสามารถตัดสินใจแล้วก็ซื้อระบบเข้ามานะคะ พร้อมกับ การเรียนรู้นะคะ และท่านจะประสบความสำเร็จเร็วนะคะ อย่ากังวลมากเกินไปนะคะ ก็คืออย่างเช่น เมื่อไรเหรียญจะขึ้นทำไมเหรียญลงแบบนี้นะคะ ถ้าจิตใจที่เราโฟกัสว่าสิ่งที่เรารักที่เราทำมันดีที่สุด ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะผลลัพธ์ตอบโจทย์มันจะ feedback มาหาเราเองนะคะ คาดหวังให้น้อยลงนะคะ ทั้งในชีวิตและธุรกิจ เพราะเราไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ได้นะคะ สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือ สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ ทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ก็จะดีเองนั่นเองนะคะทำงานที่เราไม่ถนัดให้น้อยลง และให้คนเก่งช่วยงานเราที่ไม่ถนัด และเราไปโฟกัสที่เราเก่งความสำเร็จจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ นี่ก็คือฝากตรงนี้ไปนิดนึง วันนี้ก็เวลาอันสมควรพอดีนะคะ 25 นาทีก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลย ทุกทีมทุก สายงานของโค้ชพี่เอสผู้นำของเราที่จะนำพาทีมให้ประสบความสำเร็จในสล็อตสูงๆ หรือเป้าหมายของเราคือในสล็อตที่ 10 เร็ววัน ผู้นำของเราให้ไปอยู่ในผังนั้นให้เยอะที่สุดนะคะ ก็ขอบคุณและเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะคืนไหมพี่หนุ่ยค่ะ